สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเสี่ยเษมรถขุด อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ค่ะที่ ยี่สิบสาม เมษายนค่ะ ก็เป็นวันที่ร้อนอบอ้าวอีกวันหนึ่งค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต่อจากเมื่อวานนะคะที่ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วเกี่ยวกับการทำสะดือน้ำนะคะ หรือว่าธนาคารน้ำค่ะ วันนี้ก็เสร็จเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มีน้ำเต็มเลยค่ะ ธนาคารน้ำมีประโยชน์อย่างไรนะคะ เดี๋ยววันนี้จะได้ขออนุญาตพาผู้ชมนะคะ ไปสัมภาษณ์กับท่านเสี่ยเษมรถขุดเจ้าของโดยตรงเลยนะคะ ผู้ที่ลงขุดสะดือน้ำเมื่อวานนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็เก็บรายละเอียดค่ะในเรื่องของการทำคันล้อมค่ะ สามารถรถเดินได้นะคะ การเก็บรายละเอียดขอบคูดินนะคะสำหรับธนาคารน้ำนะคะ มีประโยชน์อย่างไรเดี๋ยวยังไงจะขอไปสัมภาษณ์ทางเสี่ยเษมครั้งหนึ่งนะคะ ท่านก็ได้อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก็ได้เห็นชัดเจนแล้วค่ะ สะดือน้ำในวันนี้เพราะว่าเมื่อวานที่พาคุณผู้ชมได้ดูนะคะ ยังน้ำยังไม่ออกเลยค่ะ วันนี้ก็น้ำออกมาได้เยอะแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะถามทางเสี่ยเสมดูนะคะ ว่าเหตุผลอะไรทำไมถึงต้องมาเจาะสะดือน้ำเพื่อประโยชน์อะไรอะค่ะ
ครับก็ต้องเรียนบอกนะครับ
ค่ะ
ลูกค้านะครับซึ่งจริงๆแล้วอ่ะน้ำน่ะออกตั้งแต่เราขุดได้สองเมตร
อืมค่ะสองเมตร
ครับ ซึ่งขุดแล้วน้ำออกอ่ะเราต้องใช้เครื่องสูบในการสูบน้ำออกเพื่อที่จะขุดลง
ค่ะ
ให้ลึกเพื่อที่ทำธนาคารในการเก็บน้ำที่ออกจากข้างบนสู่ล่าง
ค่ะ
อ่าเพื่อจะให้น้ำเก็บจากข้างล่างขึ้นสู่บนอีก
ขึ้นสู่ด้านบนอีกค่ะ
ขึ้นสู่ด้านบนที่ที่น้ำได้ออกจากระหว่างสองเมตรนะครับ
ค่ะ
ซึ่งความลึกและก็สะดือจะทำให้อุณหภูมินะครับในบ่อมีความเย็น
ค่ะ อ๋อเก็บความเย็นได้
เก็บเก็บความเย็นได้แล้วก็ลดการ
ค่ะ สูญเสีย
การระเหยของน้ำที่เกิดจากอากาศร้อน
มันระเหย อืมค่ะ
นะครับการขุดบ่อทั่วไปนะครับ
ค่ะ
จะไม่มีสะดือส่วนมากที่ลูกค้าได้เห็นนะครับจะขุดความลึกอยู่ที่ประมาณสองเมตรห้าสิบถึงสามเมตร
ค่ะ
พื้นก็จะเสมอกันเลย
อ๋อค่ะ
ซึ่ง ตามที่ประสบการณ์และได้เก็บข้อมูลนะครับ ว่าน้ำที่ระเหย หรือว่าน้ำที่หายเกิดจากแสงแดดที่ส่องลง
ค่ะ
แล้วถึงพื้น
อืม ถึงพื้น
โดยที่ด้านล่างไม่มีจุด ลึกหรือว่าสะดือน้ำ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้น้ำร้อนแล้วเกิดการระเหย
อืม สะท้อนกลับ ระเหยกลับใช่ไหมคะ
ใช่ อ่า
ค่ะ
เปรียบเทียบง่ายๆเหมือนหม้อน้ำของรถ
อืม
ซึ่ง
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าไม่มีพัดลมช่วย ให้มีความเย็น
ค่ะ
เวลารถวิ่งอ่ะ เจอความร้อนมันจะร้อนแล้วก็เกิดน้ำแห้ง
อืม ค่ะ
ครับ นี้ก็จะเปรียบเทียบให้มองเห็น ใน
ค่ะ
แบบง่ายๆวิสัยทัศน์ในการ เป็นธรรมชาติเหมือนกัน
ค่ะ
คล้ายกัน ครับ ก็ซึ่งที่เราทำให้มีสะดือน้ำ ก็เพื่อที่จะ ลด การระเหยของน้ำที่อยู่ในบ่อ ซึ่งมันมีอุณหภูมิ
ค่ะ
จุดที่สะดือน้ำอ่ะมันจะเย็น
ค่ะ
อยู่จุดตรงกลาง มันก็จะแผ่ออก
อืม
ด้านข้าง
อืม ค่ะ
ช่วยลด
ความร้อนได้ด้วยเนาะ
ความร้อนได้เนื่องจากตรงสะดือน้ำมีความลึก
ค่ะ ค่ะ
ครับเพราะว่า
แล้ว
ตามตามหลัก ตรงไหนที่ลึก
หลักธรรมชาติเนาะ
น้ำจะ เย็น ครับ
ค่ะ ได้ความรู้เยอะเลยค่ะ
ครับส่วนนี้คือข้อดีของของการขุดสะดือเลย
อืม
นะครับขุดบ่อต้องมีสะดือและก็เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่ไม่ได้ขุดสะดือนะน้ำแห้งถึงแปดสิบแปด
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ก็คือ
ครับ
ปีหนึ่งนี่ก็คือฤดูแล้งก็ไม่
ใช่ครับ ถ้าถ้าขุดสะดือ
ก็แห้งใช่ไหมคะ?
มีโอกาส น้ำไม่แห้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันเพราะว่าตรงสะดือ
น้ำก็อยู่ได้ตลอดทั้งปี
มันมีข้อดีตรงที่ว่าให้ความชุ่มชื้นอยู่
ค่ะ
ความเย็นความเย็นนี่มันจะล่อน้ำลงไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ
อย่างเช่นตรงนี้นะครับน้ำไม่ได้ออกมาจากข้างล่างครับ
ค่ะ
น้ำจะออกมาจากข้างบนสู่ลงสู่
ๆ ลงสู่ข้างล่าง
คือธนาคารน่ะคือไปเก็บ
สะดือ
ไปเก็บลงไปเก็บลงไปเก็บถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำสะดือหรือไม่ได้ทำอะไรเลย
ค่ะ
มันก็จะ ระหว่างน้ำที่ออก ความลึกสองเมตร
ค่ะ
น้ำมันจะดันขึ้นประมาณห้าสิบเซนถึงหนึ่งเมตรน้ำจะอยู่แค่นั้นครับ
อืม ค่ะ
ข้อดีที่ว่าเราทำธนาคารคือได้ไหลจากจุดบนสู่จุดล่าง
ค่ะ
แล้วก็เพิ่มมา ข้างบน
ค่ะ
จุดที่น้ำออกมันก็จะ
อืม
ได้ปริมาณ
ที่อ๋อ
น้ำเยอะ
ค่ะ
แล้วก็ข้อดีที่ตรงจุด ธนาคารน้ำครับ
อืม ค่ะ
คือมีความเย็นแล้วมันจะ
ค่ะ
สมมติว่าเราสูบออกใช่ไหมครับ
ค่ะ
น้ำที่ไหลมันก็ยิ่งมีโพรงไหลมาเรื่อยๆ สูบออกน้ำก็ไหลมาเติมเหมือนเดิม
อืม
สูบออกน้ำก็ไหลเติมมาเหมือนเดิม
ค่ะ
ถ้ากรณีที่ว่าเราไม่ได้ทำใช่ไหมครับ
ค่ะ
สูบปุ๊บน้ำมันก็ ไม่เยอะอะคือมันไม่มีที่เก็บอ่ะ
ค่ะ
มันไม่มีเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ อื ม
อ่าแก้มลิง
ค่ะ
เนื่องจากว่าในพื้นที่พื้นที่แคบไม่ไม่ได้กว้างเท่าไหร่
ค่ะ
เราก็ควรจะขุดให้ลึก มันจะดีกว่าการขุดให้กว้าง
ค่ะ อืม วันนี้ก็ได้เป็นเกร็ดความรู้ของ ทางทีมงานเลยนะคะ
ครับจากจากประสบการณ์
ต้อง โดยตรงเลยใช่ไหมคะ?
ครับจากประสบการณ์ที่เราได้ขุดมาหลาย
ค่ะ
ๆ บ่อ แล้วก็ได้เก็บข้อมูลเอามานำเสนอให้ให้อ่า
ค่ะ อืม ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นบ่อหลักเลยใช่ไหมคะของแปลงนี้
เกษตรกร ครับ บ่อหลักเลยครับบ่อหลัก
ค่ะ
ครับ ข้อดี ต้องถ้าจะให้ดีนะครับ
ค่ะ
ต้องต้องต้องทำสะดือน้ำนะครับบ่อแต่ละบ่อนะครับ
สะดือนา
ต้องทำสะดือน้ำ
อืม ต้องทำเยอะไหมคะ อ่า
อ่าตามหลักนะครับ
สองสะ
ถ้าจะให้ดีจริงๆสามจุด
สามจุดใช่ไหมคะ?
นะครับก็มีบ่อชาร์จบ่อหลัก
ค่ะ
คือให้ได้สามสามมุมแบบนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ
อ่า บ่อหลักต้องอยู่ทางทิศ
ตะวันตก
ตะวันตกเฉียงใต้
เฉียงใต้
ครับ
อืมค่ะ
บ่อชาร์จอยู่ทางทิศตะวันออกแล้วก็ ทิศเหนือ
อืมค่ะ
ครับมันจะเป็นเป็นมุมสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
สามเหลี่ยมอย่างนี้
เหมือนค่ะ
มันจะดีดีมากเลย คือลักษณะของน้ำที่ที่ มามาอยู่ในในตรงเนี้ยคือมันจะขึ้นเหมือนเหมือนตะวันน่ะ
ค่ะ อ๋อ
โลก
เป็นลักษณะ
หมุนเวียน
ค่ะ แรงโน้มถ่วง แบบนี้ไหมคะ?
ใช่ครับ
ค่ะ ได้เกร็ดความรู้เยอะเลยนะคะ สำหรับวันนี้ อ่า ถ้าเกิดว่าทาง ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มีข้อสงสัยยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาค่ะ ทักเข้ามาได้นะคะ ทางเสี่ยเษมยินดีให้ข้อมูลค่ะ แล้วก็ให้คำปรึกษาในเรื่องของการขุดสระโคกหนองนาได้นะคะ ยินดีมากๆเลยค่ะ แล้วถ้ายังไงก่อนจะลาผู้ชมไปวันนี้ขอเป็นเบอร์ติดต่อไว้อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
ครับเบอร์ศูนย์ เก้าสามครับสองห้าสี่ห้า
ค่ะ ค่ะ
เก้าเก้าเจ็ด
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ครั บสวัสดีครับ